ผม ทีมงานแจ๊ะแจ๊ะโซล่าคือเก่าละครับผมกันตภณโซล่าเซลล์ วันนี้มีมาติดตั้งนะครับ ชุดปั๊มน้ำ เพิ่มนะครับนะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่นก็จะเอาเพิ่มอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับอยู่จังหวัด กาฬสินธุ์ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะ อันนี้เป็นไดโวนะครับปั๊ม brushless สามเฟสนั่นแหละครับที่ลงไปหลายๆคลิปนั่นแหละ นะครับท่อออกสองนิ้วนะครับนะ ตอนนี้ สูบน้ำคลองเพราะว่าชุดของเพิ่นเนี่ยตั้งแต่ สี่ปีกว่าเกือบห้าปีแล้วล่ะครับลูกค้าเก่า นะครับสั่งต่อนี้เป็นชุดที่ ชุดที่สาม ครับชุดที่สามนะครับนะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอนามนบ้านสงเปื่อยนะครับเนี่ยจำได้แล้ว นะครับ ตอนนี้เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับปั๊ม brushless สามเฟสนะครับ ที่ขายเป็นชุดนั่นแหละที่แนะนำชุดหนึ่งแผงชุดสองแผงอนุกรมก็ได้ขนานก็ได้ในสองแผงนี้นะครับนะ แผงสั้นเทคเลยแผงมาตรฐานนะครับของไม้ ครับผม รับประกันแผงสามสิบห้าปีไฟไม่ออก แผงบ่แตกไฟบ่ออกนะครับเปลี่ยนเคมให้เลยนะครับบริษัทการันตีเลย นี่ครับมันอันนี้มันแดดบดเลยนะเบิ้งตะเวน ครับสี่โมงกว่าแล้ว แต่ก็ยังไหลครับนี่มันบ่ไกลบันได ใส่แค่ห้าท่อนนะครับยี่สิบเมตรมานะครับห้าท่อน ครับ brushless สามเฟส ดี ซี เป็นสามเฟสนะครับนี่รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานเลยหนึ่งแผงหรือว่าสองแผงนะครับตามคลิปไปนะครับ นะครับผม ก็ เป็นชุดที่สามนะครับผม นี่ก็เดินสายยาว สายยาวไปประมาณ สามสิบกว่าเมตร เกือบสี่สิบเมตรนะครับมันอ้อมไปในบ้านนะ นี่ครับแล้วก็ขึ้นแท้งน้ำเก่านี่ครับที่มันเดินไว้นะครับถ้าคนติดตามจะรู้นะครับคลิปเก่าๆนะสี่น่าจะสี่ปีกว่ากับห้าปีแล้ว ครับอันนี้เป็น submerse ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย submerse ดี ซี ยี่ห้อแฮนดูโรนะครับใส่เป็นแปลงทานแต่ว่าได้สี่ปีกว่าละ เพิ่นกะใส่สูบแค่น้ำขึ้นแท่งนะครับนะ บ่ได้ใส่นักหนาตัวนี้นะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับผม กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับนี่กับทีมงาน แจ๊ะแจ๊ะออดิโอคือเก่าเลย อันนี้ก็อายุงานจักปีแล้ว
สิบแปดปีสามมื้อ อยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> นี่ครับ submerse เก่านะครับนี่ submerse ดี ซี แปลงถ่านแต่รุ่นเก่าเลยเป็นยี่ห้อแฮนดูโรนะครับนี่อันนี้สูบขึ้นถังนะ สูบขึ้นถังแล้วก็เบิ้งตู้ครับตู้รุ่นแรกๆเลยล่ะนี่ นี่เบิ้งได้สัมภาษณ์เจว่าจักปีละนะครับ ก็มาต่อนี่ใส่เพิ่นเพิ่มเป็นไฟเป็นสองหลังเลยนะเพิ่นทำบ้านใหม่นะเป็นสองหลัง นี่ครับอัตโนมัติแล้วก็มาเพิ่มไฟถนนให้นะครับ เป็น เอ ซี นะครับไฟฟ้านี่รุ่นเก่าๆเลยรุ่นแรกๆเลย นะครับ ก็นี่ครับ แบตรุ่นเก่าแหละ นะครับอินเวอร์เตอร์นี่เพิ่น อ่าเพิ่นสั่งมาเองมันพังไปแล้วขี้เกียจมันเข่ามันระเบิด แต่ว่าเฮ็ดไอ้ตัวเก่าน่ะ ยังยังใส่ได้นะครับเบิ่ง เก่ากึกแล้วนะครับ ก็ใส่ได้ทุกอย่างนี่ครับนี่ น้ำของนุ่งของน้ำนะครับมันเปิดใส่แท่งแท่งโอแห้งนะครับปั๊มแฮนดูโรนะครับ ดี ซี แปลงถ่านตัวนี้ ใส่สี่ปีกว่าละ บ้านเพิ่นก็ มีไฟฟ้าแต่ว่ามันเสริมด้วยโซลาร์เซลล์เพราะว่า มันเป็นหม้อเกษตรนี่ครับใส่ตู้เย็นพร้อม นะครับ ก็ นี่ก็ตั้งแต่แรกๆเลยนี่ หลอดนี่บ่ทันได้เสียนะครับนี่ หลอดนี้ใส่ได้วันนี้ ใส่ไฟฟ้าพร้อม นี่ครับ อันนี้สร้างเขามาเดินให้เป็นไฟฟ้าให้นี่ครับ แต่ว่ามันมีไฟ โซลาร์เซลล์อยู่ในพุ่นอีก นี่ครับสาย สายไฟฟ้าพ่วงไปอีกหลังหนึ่งนะครับพ่วงไปโซลาร์เซลล์ไปอีกหลังหนึ่ง สายโซลาร์เซลล์พ่วงไปอีกเป็นมีทั้งโซลาร์เซลล์พร้อมไฟฟ้าพร้อมนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สามแล้ว ลูกค้าเก่านะครับผม
อุ้ยอยากอายกล้องอยู่ตรงมา
นี่นะเพิ่นก็เปิดอยู่นี่นี่แหละอันนี้ใส่หยังเจ๊
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเขาเป็นไฟไฟกำลังเขาวันที่เท่าใดก็ไฟฟ้า
ไฟเข้าวันที่ยี่สิบสี่
เป็นหม้อเกษตรเนาะ
ค่ะหมอ
นะครับหม้อเกษตรมันสิแพงแน่อันนี้คือใส่โซลาร์เซลล์เพิ่นให้สร้างเดินให้นี่ตัวนี้คือโซลาร์เซลล์เบิดเนาะ
ค่ะ
ทุกมุมเลยบ่นี่โซลาร์เซลล์นะครับ
ค่ะโซลาร์เซลล์
นี่โซลาร์เซลล์เป็นไฟฟ้าเลยนะ เป็นไฟฟ้าเลยนะเป็นไฟ เอ ซี เออเป็นไฟ เอ ซี นะครับนี่ นะครับเพิ่นก็แยกกันเลย อันนี้เป็นอหย่างเจ้นี่
โซลาร์เซลล์ค่ะ
อันนี้โซลาร์เซลล์เนาะ
ค่ะ
อันนี้ไฟฟ้า
ค่ะ
มันจะมีสองหลอดนี่ครับเพิ่งสังเกต นี่ครับ นี่โซลาร์เซลล์ นี่ครับ โซลาร์เซลล์กับสีแจ้งดีกว่าจักหน่อยหลอดมันใหญ่นี่ไฟฟ้านี่ครับนี่เบิ่งไฟฟ้านะนี่คือไฟฟ้านะครับ นี่คือโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ นี่อันนี้โซลาร์เซลล์ หลอดสี่สี่เหลี่ยมนี่ อันนี้คือไฟฟ้านี่ครับ นี่คือไฟฟ้า ครับนี่คือโซลาร์เซลล์นี่ ครับ มีสองระบบเลยเพิ่นให้สร้างมาเดินให้ กะทีวีอันนี้ก็เปิดเปิดเปิดยังทีวีเครื่องน้อยเปิดแล้วบ่
ทีวี เครื่องน้อยเปิดได้
เปิดแล้วนี่ครับลูกค้า วี ไอ พี คือกันชุดที่สามแล้ว นะครับคันคนติดตามคลิปนะครับสิเห็น เอ่อหน้าค่าตาเพิ่น นะครับเจติดมาจากปีละชุดเก่าเอา
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สี่ปีกว่าแต่ผมก็หานะผมก็จำบ่ได้ต้องไปเบิ่งคลิป
ค่ะค่ะค่ะประมาณ
ใส่ดีบ่เจมีปัญหาบ่
สวัสดีค่ะ
ใส่ดีคักเลย
เสียแต่คนมาหลักหมอแบต
<laughs> แต่ตอนนั้นเห็นบ้านพันดีๆเนาะที่มาติดกันคนติดตามคลิปจะเห็นนะ
ค่ะ
มันหายไปเที่ยนึงอะแบตบ่
อือฮึ
แต่ว่าตู้บ่เป็นหยัง
ตู้บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาหยังค่ะ
ใส่ได้เนาะ เปิดไฟอัตโนมัติได้
อ่าฮะ
สอดแจ้ง
สอดแจ้ง
แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงมีเลี้ยงไก่พร้อมเลี้ยงทั้งหมูเนาะแล้วล่าสุดนี่เลี้ยงงัวบัดนี้ อย่างคนมาลักงัว พอแบตหายแล้วก็ขายหมูขายงัวนะครับขอขอบพระคุณนี่ครับเจลูกค้า วี ไอ พี เลย
ค่ะ
อยู่ติดตั้งอยู่จังหวัดใดครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับอำเภอจังหวัด
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ค่ะ
ใส่ดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นชุดที่สามแล้วก็สิสร้างมาอีกคันติดตามคลิปเราสิมีอ่ามีปั๊มเสมอแทนดูโรเนาะ
ค่ะ
เป็นรุ่นรุ่นใหม่แหละเป็น brushless สามเฟส ดี ซี มีกล้องควบคุมนะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบพระคุณที่ใส่พัดลม
ค่ะ
มันก็สิดังในจังน้อยเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแหละอ่าอินเวอร์เตอร์มันเป็น modify นะครับ กำลังสูงอยู่แต่ว่ามันจะดังแต่ว่าใส่ได้ทุกอย่าง มันก็เปิดใส่ใส่ได้ทุกอย่างโทรทัศน์พัดลมหมองเขาเครื่องเครื่องซักผ้า
ค่ะ
เคยใส่ยังเครื่องซักผ้า
คือซักผ้ายังไม่ได้ลองใส่อยู่เดี๋ยวสิได้ลองอยู่
กำลังเอามา
ค่ะ
เดี๋ยวไปเปิดเครื่องซักผ้าให้เบิ่งน้ำ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับไฟนี่ <coughs> เครื่องนี้ลูกค้าเพิ่นมีเมนไว้แล้วเพิ่นเดินไว้ให้แล้วเนาะเป็นไฟฟ้าไว้ให้แล้ว
ค่ะ
เอาโซลาร์เซลล์ชุดเก่าเสื่อมได้เลยนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมให้ก็คือไฟถนนกับปั๊ม ไดโวนะครับปั๊มไดโว ทำงานได้นี่ไฟถนนอัตโนมัติ ติดเบิดหลังนะครับ ก็มาต่อเติมจากอันเก่า นี่ครับนี่ กลางเว้นนะตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงกว่าแล้ว ปั๊มก็ยังไหลนะครับปั๊มเสมอนะไอ้พ่อแมนเสมอขออภัยครับไดโวไดโว นี่ครับ แล้วจะมี ภาพหลังๆครับเบิ้งนี่ครับนี่ บ่ยางไกลหรอกนี่ ประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะครับสุดถนนเลย สายไฟม้วนกลัวนะครับ ร้อยยี่สิบเมตรสว่างทุกหลอด นะครับ นี่ครับ สว่างยันเช้านะครับนะนี่ขนาดกลางเว้นนะ นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนนี่สิแจ่มอยู่ อันนี้มาเพิ่มเติมให้เพื่อน นะครับ นี่แหละ นี่ครับ ประมาณหกสิบเมตรใส่หลอดหนึ่งจนถึงถนนเลย ครับ อาจจะเนี่ยเห็นนี่ครับนะ ตรง เนี่ยนะมั่วๆนี่ตรงนี้ ครับหลอดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้หลอดหนึ่งนี่ นี่นะครับหลอดหนึ่งนี่ มันไกลครับ นี่ก็หลอดหนึ่งนะครับกลางเว้นนะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงกว่านะครับ แดดมันค่อยๆแล้วติดตั้งก็ เสร็จประมาณบ่าย โมงบ่ายสองนี่แหละ วันนี้วันที่ สี่นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีก็คือสี่โมงเย็น สี่โมงสิบนาทีนะครับ วันที่สี่ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แต่วิวที่เพิ่นเฮ็ดใหม่มันมีจะมีบ้านสองหลัง อันนี้หลังใหม่นะครับผม อันนี้หลังหลังเก่า คนติดตามคลิปตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วจะจะรู้นะครับ จะเห็น ตอนนี้ก็พวกทีมงาน ลูกหลานเอามานะครับ <coughs> ก็นี่ก็ไปตามคิวเพื่อนนะครับ ลูกค้าที่ โอนจองโอนมัดจำนะว่าจะเป็นสเปซต่ำหรือว่า on grid ลดค่าไฟ หรือว่าจะเป็นชุดปั๊มน้ำนะครับผม ก็สนใจก็สอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมเลย ครับ เดี๋ยวไอ้ภาพนั้นเดี๋ยวเป็นภาพมุมสูงนะครับ ภาพเอา โดรนบิน นะครับ ก็คำแล้วทีมงานก็ เตรียมเก็บของไปต่อนะครับ เออ นี่ครับ นี่นะใส่ เอ ซี แล้วก็เครื่องซักผ้าเดี๋ยวใส่เครื่องซักผ้า ให้เบิ้ง ใส่จากไอ้ชุดนี้นะครับ ตัวนี้มันสิบ่มีไฟฟ้านะ ตัวนี้ไม่เป็นโซล่าเซลล์เลย เอาไปใส่เครื่องซักผ้า นี่เครื่องซักผ้านะ นะครับ เก็บเครื่องซักผ้าไปเลย นะ ก็เปิดเพราะว่าทีมงานเพิ่งก็เขาก็ซักอยู่เมื่อคืนนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่เบิดหลังนะ เป็น timer อันนี้ปั้นแห้ง นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเปิดมันตัดเลยนี่ นี่ครับ ปั้นแห้ง นี่ทำงานสองอันเลยนะ ครับ อันนี้ครับอันนี้ปั้น ปิดปั้น อันนี้ก็คือ ซ้ายขวา นี่ครับ มันจะเป็นหน้าที่ นะครับผม สนใจก็ทักได้ตลอดครับ เพราะว่านี่ก็เทสให้เบื้องหลายคลิปล่ะ ครับ ปั๊มน้ำก็สี่โมงกว่าก็ยังไหลอยู่ แต่ว่าแดดมันก็บดไปหลายนะครับ มันค่อยแต่คน ครับ นี่ครับ ท่อออกสองนิ้วนะครับนะ อันนี้เป็นชุดใหม่ก็คือ ไดโว brushless สามเฟส ดี ซี ท่อออกสองนิ้ว แต่ว่ามัน ตะเวนค่ำแล้วคุณครับ ค่ำไปไกลแล้ว สี่โมงกว่าแล้ว สนใจก็ <coughs> โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลย เอาทีมงานเอาเบอร์เสือนะ ใส่เบอร์เสือ <coughs> เอามากางกันเร็ว บอกว่าอัดวิดีโอให้ลูกค้าเบิ่งก่อน เตอมันบ่มีเสือ เตอมากางเบอร์ให้นะ ลูกค้าบางคนว่าเว้าเร็วเว้าหยังบ่มีเบอร์ เวลาไปไกลแล้ว อันใดบ่หลายดอกเมมเต็ม นะครับนี่ โทรได้ตลอดเลยนะครับ โทรด่วนได้ตลอดหลังสามทุ่มก็เริ่ม